อ่านี่ครับลูกค้าอยากทดสอบน้ำหนักนะครับก็มาทดสอบได้ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ คันนี้มาทดสอบหลายครั้งแล้วครับลูกค้ามาทำรถแล้วก็ ไม่ได้มาทำรถกับเรานะครับลูกค้าก็ทำรถมาแล้วนะครับ เมื่อลูกค้าทำรถมาแล้วเนี่ยลูกค้าก็อยากทดสอบน้ำหนักนะครับก็สามารถมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับมาทดสอบน้ำหนักกันที่นี่ได้นะครับ คันนี้ลูกค้ามาหลายครั้งแล้วครับ เวลาลูกค้าทำรถแล้วลูกค้าก็อยากรู้นะว่าเอ๊ะแบกได้ไหมล้อติดซุ้มไหมนั่งเพลาไหมคันนี้ลูกค้าก็ทำรถมาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเตี้ยสุดๆครับโอ้โห สายย่อสายมุดครับดูครับ ช่วงล่างเขานี่สุดจริงๆครับคันนี้ฮะ อ่าลูกค้าวันนี้ลองแค่สี่ตันครับซึ่งลูกค้าบอกว่า เห็นภาพแล้วนะพร้อมที่จะกลับไปแก้ไขใหม่เกี่ยวกับเรื่องทรงรถนิดนึงหรือว่าทรงแหนบนิดนึงที่ยังรับไม่ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อ่าลูกค้าก็มาทดสอบแล้วก็จะได้คำตอบนะฮะว่าเออได้หรือไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้เราก็แก้ไขกันใหม่นะครับ นี่ก็คือข้อดีของอู่ปริชาติอีกมุมนึงนะครับซึ่งเรามีเครื่องทดสอบน้ำหนักนะครับ สามารถทดสอบน้ำหนักให้กับลูกค้าได้นะครับไม่ว่าการทำรถของเรา การเสริมแหนบของเราการวางเพลาลอยของเรานะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าทำแหนบกับเราหรือว่าทำเพลาลอยกับเราเราก็สามารถทดสอบน้ำหนักแบบนี้ให้ดูได้นะครับ จะได้รู้เลยว่าล้อติดซุ้มไหมนั่งเพลาไหมแบกได้ที่น้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับที่มาใช้บริการครับ ก้อนหนุนแหนบ นี่ฮะถ้าเราไม่ใช้เราก็เอาออกครับ อึ๊บ โอ้โห นี่ฮะก้อนหนุนแหนบเขาครับ นี่ฮะรถสายย่อนะครับ ต้องใช้นะครับ สายย่อล้อมุดซุ้มครับนี่ฮะให้ดูเตี้ยปักเลยครับ รถอย่างนี้สองเวอร์ชันนะครับมีถุงลมด้วยมีแหนบด้วยนะครับของเขาจะเป็นสองเวอร์ชันเลยสามารถใช้ถุงลมได้ด้วย แล้วก็สามารถใช้แหนบได้ด้วยนะครับเวลาที่เราอยากจะแบกน้ำหนักเราก็ใส่ก้อนหนุนแหนบเข้าไปนะครับดันถุงลมขึ้น เวลา เราอยากจะวิ่งเปล่าๆนะเราก็ปล่อยถุงลมมารถก็เตี้ยแล้วครับ รถก็เตี้ยย่อลงมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับสามารถดันถุงลมขึ้นนะครับแล้วเราก็ก้อนหนุนแหนบหนุนรองอย่างนี้ครับ ถ้ารถตัวเปล่าๆนะฮะเราก็ ปล่อยลมออกแล้วก็ ให้แหนบนั้นลงมาเกือบชิดกันรถก็จะย่อลงทันที แบบนี้ก็เรียกว่าสองเวอร์ชันเลยครับ โอ้มีถุงลมด้วยอย่างนี้ต้องสุดจริงๆครับใช้ถุงลมด้วยนะครับ ย่อได้เตี้ยได้แบกได้นะครับ ปล่อยลมครับ เห็นไหมฮะ อย่างนี้ก็เรียกว่าสองเวอร์ชันครับแหม สูงได้แล้วก็เตี้ยได้นะครับนี่ฮะให้ดูครับเตี้ยแป๊ก เตี้ยแบบเตี้ยแป๊กกันไปเลยอันนี้รถตัวเปล่าๆนะครับเห็นไหมฮะ ตัวเปล่าตัวเบาก็จะประมาณนี้ครับ